ฉันเกรงว่าจะเป็นเช่นนั้นและตำแหน่งของเขาก็คงไม่ใช่น้อยๆอย่างแน่นอน ไม่น่าแปลกใจเลยที่ธุรกิจของเสี่ยวไปจะไปได้ดีกลายเป็นว่าว่าเขามีพ่อตาที่เป็นข้าราชการระดับสูง เฮ้อย่าพูดไร้สาระความสำเร็จทางธุรกิจของเสี่ยวไปนั้นมาจากความสามารถของเขาเองล้วนๆ ใช่แล้วผัดมันฝรั่งที่เขาทำก็อร่อย ส่วนกุ้งอบน้ำมันที่เขาขายก็ไม่มีที่ไหนทำมาก่อน เมล็ดแตงห้ารสในมือคุณอร่อยไหมล่ะลุงไหหยางบอกว่าเสี่ยวไปเป็นคนคั่วมันเองกับมือ เสี่ยวไปมีความสามารถรอบด้านถ้าเป็นสามีก็คือสามีที่ดี แขกจำนวนมากและคนรอบข้างต่างพูดคุยกันอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ปังปังปัง เสียงประทัดหนึ่งพันลูกดังขึ้นอย่างต่อเนื่องกลิ่นควันดินปืนก็ลอยตลบอบอวนไปในอากาศ เสียงประทัดดังเป็นเวลานานทำให้แขกหลายคนที่อยู่ในลานเริ่มฮือฮาพวกเขาต่างก็สงสัยว่าแขกผู้มีเกียรติคนไหนมาถึงได้จุดประทัดยาวนานเช่นนั้น ไม่นานพวกเขาก็วิ่งออกไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฟู่เต๋อเจิงและคนอื่นกำลังกินเมล็ดแตงโมและคุยกันอยู่ในห้องโถงรับแขกในตอนนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงประทัดเช่นกัน ฟู่เต๋อเจิ้งกล่าวว่าประทัดดังมานานแล้วฉันว่าเจียงเสี่ยวไปน่าจะไปรับพ่อตาของเขากลับมาถึงแล้ว น่าจะใช่หวังเต๋อคุณพยักหน้า ไปดูกันเถอะ ไปสิ อืม เฉียนฟางอี้ชิวเสี่ยวหยุนโจฉังซงชูเหวินปินจูกัวฟู่และคนอื่นต่างลุกขึ้นและตามฟู่เต๋อเจิงออกไปนอกบ้าน ทันทีที่พวกเขาเดินออกจากประตูมาทุกคนก็ต้องเบิกตากว้าง เพราะคนที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาก็คือรองนายกเทศมนตรีจางผู้นำของพวกเขา ฟู่เต๋อเจิงและคนอื่นรู้สึกแปลกใจเขาไม่ได้บอกว่าจะไปรับพ่อตาหรือทำไมรองนายกเทศมนตรีจางถึงมาที่นี่ แต่ทุกคนไม่กล้าคิดมากแล้วพวกเขาจึงรีบไปทักทายรองนายก รองนายกเทศมนตรีจาง สวัสดีท่านรองจาง รองจาง รองนายกเทศมนตรีจางเหลือบมองทุกคนแล้วพูดด้วยรอยยิ้มพวกคุณมาถึงก่อนฉันอีกนะคุณมาถึงที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฟู่เต๋อเจิงกล่าวว่าแขกผู้มีเกียรติอย่างท่านรองก็ต้องมาปิดท้ายสิ ในบรรดาผู้คนทั้งหมดเขาสนิทกับรองนายกเทศมนตรีจางที่สุดจึงเป็นคนเดียวที่กล้าล้อเล่นกับรองนายกเทศมนตรีจางในขณะที่คนอื่นไม่กล้า รองนายกเทศมนตรีจางยิ้มแล้วพูดว่าวันนี้ฉันไม่ใช่ตัวเอก หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็ก้าวออกไปเผยให้เห็นหลินต้าเหวยที่เดินมาข้างหลังเขา นายอำเภอหลิน ฟู่เต๋อเจิงอุทานออกมาก่อนจะตระหนักว่าภรรยาของเจียงเสี่ยวไปชื่อหลินเจียอินนอกจากนี้เขายังบอกด้วยว่าเขาจะไปรับพ่อตาของเขาหลินต้าเหวยหลินเจียอิน ปรากฏว่าพ่อตาของเจียงเสี่ยวไปคือหลินต้าเหวยงั้นหรือ หลินต้าเหวยก็ตกใจเช่นกันเขาไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นฟู่เต๋อเจิงที่บ้านลูกเขยของเขา ประธานฟู่ หลินต้าเหวยเอื้อมมือไปจับมือกับฟู่เต๋อเจิง ฟู่เต๋อเจิงยิ้มและพูดว่าฉันไม่คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะเป็นลูกเขยของคุณนายอำเภอหลิน หลินต้าเหวยยิ้มและพูดว่าฉันก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะรู้จักคุณเหมือนกันผู้ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมในมณฑลจีนตอนกลาง ทั้งสองคนหัวเราะออกมา หวังเต๋อคุณและเฉียนฟางอี้ที่อยู่ด้านหลังก็จำหลินต้าเหวยได้ทั้งคู่จึงเดินไปข้างหน้าเพื่อจับมือและทักทายกัน สวัสดีนายอำเภอหลิน สวัสดีนายอำเภอหลิน หลินต้าเหวยยังตอบด้วยรอยยิ้มเขาคร่ำครวญอยู่ในใจว่าลูกเขยของเขาได้ผูกมิตรกับบุคคลผู้มีอำนาจในเมืองชิงโจวได้มากมายขนาดนี้ได้อย่างไร แม้ว่าจูกัวฟู่ชูเหวินปินชิวเสี่ยวหยุนและคนอื่นจะไม่ได้รู้จักกับหลินต้าเหวยเป็นการส่วนตัวแต่พวกเขาต่างก็เป็นคนในระบบราชการซึ่งทุกคนก็รู้ว่าหลินต้าเหวยเป็นนายอำเภอของเจี้ยนหยาง สวัสดีนายอำเภอหลินผมจูกัวฟู่เป็นผู้อำนวยการของธนาคารการเกษตรและก็เป็นเพื่อนกับเสี่ยวไปจูกัวฟู่ทักทาย สวัสดีประธานจูหลินต้าเหวยจับมือกับเขาอย่างสุภาพ ต่อมาชูเหวินปินชิวเสี่ยวหยุนและคนอื่นก็ได้เข้าไปทักทายและแนะนำตัวเองกับหลินต้าเหวยทีละคนด้วยท่าทางสุภาพ ทันใดนั้นกลุ่มคนที่อยู่รอบๆ สิบถึงยี่สิบ คนก็เข้ามามุงดูพวกเขา รองนายกเทศมนตรีจางจึงโบกมือแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าเรามาที่นี่เพื่อร่วมฉลองไม่ใช่มาขวางประตูรีบเข้าไปข้างในกันเถอะ ขณะที่เขาพูดดวงตาของเขาก็จับไปที่ประติมากรรมแกะสลักอันวิจิตรงดงามบนประตูบานใหญ่ก่อนจะเดินนำทุกคนเข้าไป หลินต้าเหวยและคนอื่นก็เดินตามเขามาติด ฮ่าฮ่า